ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอ
เพราะว่าคนที่ใช่อ่ะมันไม่ต้องพยายาม
ยังไง แล้วแกออกไปได้ยังไงอุ๊ย
เพราะว่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเอ็ดวินนั่นพี่แบงค์คนละคนเนาะ <laughs> ผมแกล้งหลินมาตลอดครับ อยู่กับลูกบ่อย ดูความแรงของรถนะครับผม ผมมั่นใจมากว่าความแรงของรถผมนั้นมัน ที่สุดแล้ว <laughs> เฮ้ยอย่าอย่า ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย
วันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร
ใครตัดบูนวะเนี่ย
สักคำ
ฮัลโหล
เด่นชัยอยู่ไหนเนาะ
รถรถตกน้ำครับรถตกน้ำเออมันแรงเกินนะดิมันแรงเกินนิดนึง
กู
นายกบอกฮะ
เชื่อเลย
นายกบอกให้ใช้ได้ถึงหกโมงเช้าครับน่าจะได้ใช้ประมาณแค่สองนาทีหลังจากเมื่อกี้
เออเชื่อสภาพ
นะครับ
อยู่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนครับ
อยู่อยู่ทะเลครับอยู่ทะเลอยู่ตรงชายหาดเนาะ
ส่งจีส่งจีไปไหมเนี่ย
ได้ค่ะส่งเป็นฮะ
มีคนอยากคุยด้วย
ได้ครับ คิวอย่างเป๊ะเลย
อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม ถึงเหมือนเคย กันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ ยังคงยิ้ม ให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป
ใครมันตัดบูทกูอีกวะ
เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอ
จะทำไงกับแกดีวะปวดหัววะ
อีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
แม่ง โมโห
หากเราได้เจอ
ว่าไงครับว่าไง
กันอีก
โอ้ยภูมิแม่งเยอะเหลือเกิน
แม้ว่าจะมา ก็ขอแค่เธอไม่ลืมฉัน
มันทะลุไม่ได้อย่าพยายามเลยเพราะว่าคนที่ใช่อ่ะมันไม่ต้องพยายาม
เราแก้ออกไปได้ยังไงอุ๊ย
เพราะว่ารถมันแรงอ่ะมันก็เลยออกมาได้ครับ
มึงก็อุ้มมันดิ
เหลือจะเชื่อ
เมื่อกี้นายกเพิ่งพูดเองว่าให้ใช้ถึงหกโมงเช้าผมได้ใช้ถึงห้าทุ่มสามสิบสาม
เราใช้
โคตรเซ็งเลย
ใช้ไม่คุ้มเลย
เอ
เขาอุตส่าห์แจกให้
เอ
เลยว่า
แล้วผมแจ้งไปพีจี
ชอบใช้บัตรให้เกิดประโยชน์ ใช้บัตรให้เกิดประโยชน์ เราไม่มีใครเห็นเราไม่ได้ใช้บัตร
อ่าก็ถูกก็ถูกก็ถูก
มันเดินกลับ ไป ข้างหลัง ต้องการ ก่อนภาพ
แต่ไม่มีใครรู้ว่าเราใช้บั๊กถ้าไม่มีการบอกใครเราก็จะไม่รู้
ถูก
เราก็จะรอด ครั้งหนึ่งโดนใบเหลือง
ถูกถูกก็ ถ้าเรามาตลกในวันที่ผมหาระวังเสียน้ำปลา ในวันที่ผมเอาไปกินนะ
โอ๊ยปวดหัว ขอขอมุกอื่นได้ว่ามุกที่ไม่ปวดหัวมีมุกไม่ปวดหัว
เอาจริงอะผมไม่ชอบเงาะ เพราะว่า เงาะมันชอบเน่า พอเงาะเน่า มันก็เหงาเนาะ
เงื้อ ขับรถเสียหลัก
<laughs>
มีใครเข้าใจบ้างกรุณากดบวกหนึ่งหน่อยครับผมไม่เข้าใจครับ
พอรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำเรือน พอรักและสะเทือนเลยทำเรือนมาชดรัก
ขออนุญาตส่งตัวคืนนะครับ ใครจะเอาไปเลี้ยงต่อก็เอาไปเลยเด้อ
ขออนุญาตขโมยรถนะขอบคุณครับ <laughs> ผมไม่ทำอย่างนั้นกับคนที่ คนที่พยายามช่วยผมหรอกจริงอ่ะไปไปไป
จะไปถึงไหมเนี่ย
ถึงถึง
เอางี้
อ่ะมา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 
รู้จักนินจาวอริเออร์เปล่าเคยเล่นเปล่า
มา ไม่อ่ะ
นินจาวอริเออร์เนี่ยมันเป็นเพื่อนกับนินจาฮาโตริ
อือหือ
ซึ่งไอ้นินจาฮาโตริเนี่ยก่อนอ่ะ มันเคยไปกระโดดปีนป่ายมา
อืมอืมอืม
มันก็เกิดนิมิตว่า ฉันอยากจะเก่งที่สุดในโลกนี้จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
อืม
นั่นแหละจบละนินจาวอริเออร์ของพี่
โอเค แม้ทะเลจะมีคลื่นแต่คงไม่สดชื่นเท่ามีเธอนะ
จริงๆพี่ว่าพี่น่าจะเพราะว่าอยู่กับแกมากไปอ่ะพี่ปวดหัวแล้วอ่ะ
ทีครับ โทษทีครับ โทษทีครับ
สภาครับ
กัญชาเปิดยังไงให้มันหมดเนี่ย